ก็สมัยนั้น สุนีทะและวัสการะอมาตย์ผู้ใหญ่ในมคธรัฐสร้างเมืองในปาตลิคามเพื่อป้องกันพวกเจ้าวัชชี ก็สมัยนั้นเทวดาเป็นอันมากนับเป็นพันๆหวงแหนที่ในปาตลิคามเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่หวงแหนที่ในส่วนใดจิตของพระราชาและราชอำมาตย์ผู้มีศักย์ใหญ่ก็น้อมไปเพื่อจะสร้างนิเวศในส่วนนั้น เทวดาศักย์ใหญ่เทวดาชั้นกลางหวงแหนที่ในส่วนใดจิตของพระราชาและราชมหาอำมาตย์ชั้นกลางก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในส่วนนั้น เทวดาชั้นต่ำหวงแหนที่ในส่วนใด จิตของพระราชาและราชมหาอำมาตย์ชั้นต่ำก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในส่วนนั้น พระผู้มีพระภาคได้ทรงเห็นเทวดาเหล่านั้นนับเป็นพันๆหวงแหนที่ในปาตลิคามด้วยทิพจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ พูดอย่างนี้ก็ เหมือนลิเก คนที่อ่านไม่รู้ธรรมาธิฐานก็มองไปเป็น ปุคลาธิฐานว่าโอ้พระพุทธเจ้านี่นะมีตาทิพย์มองเห็นเทวดาลอยฟ่อง มาหวงแหนที่ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น เสร็จแล้ว พระราชา นะก็จะเห็นตามเทวดา หรือว่าจะต้องน้อมน้อมตามเทวดา เหล่านั้นอย่างนี้ก็หมายความว่า พระราชานะก็จะต้องตาทิพย์ด้วย ฟังดูดีๆนะถ้าเราไปคิดว่าพระพุทธเจ้านี่มีตาทิพย์เห็นเทวดาลอยฟ้องมาขอ ให้พระราชาเพราะว่าเทวดาเหล่านั้นหวงแหน หวงแหนที่หวงแหนทางหวงแหนอะไรต่ออะไรแล้วก็พระราชาก็ต้องไป สร้างไปก่อไปต่อไปเติมไปสร้างนิเวศสร้างต่อเขตขันธสีมาอะไรออกไป ตาม เทวดาเหล่านั้นก็แสดงว่าพระราชานี่ก็ต้องตาทิพย์ด้วย เห็นเทวดาเขาหวงแหนที่ตรงนี้ที่ตรงนี้ก็ต้องไปสร้างด้วย เพราะเทวดาเขาเป็นคนชี้บอกนี่งั้นเทวดานั้นก็ พวกราชานี่ก็ต้องเห็นด้วยแต่เปล่าเทวดาพระพุทธเจ้าเห็นเทวดา แต่ราชาไม่เห็นเทวดาหรอกราชาไม่เห็นเทวดา ราชานั้นถูกเทวดาชี้ เทวดาอยู่ไหนเทวดาอยู่ในร่างมนุษย์เทวดาไม่ใช่สิ่งที่เหาะล่องลอยฟ่องฟ้า เทวดาก็คือมนุษย์คือคนในเขตแคว้นแดนดินของพระพระราชานั่นเองไม่ใช่อื่นหรอกแต่ว่า คนในเขตแคว้นแดนนั้นก็มีจิตมีวิญญาณจิตวิญญาณอันดีที่เห็นเหมาะควรว่าอืมที่ตรงนี้เนี่ย ควรจะอยู่ได้เหมาะสมควรจะเป็นสถานที่เป็นนิวาสที่ควรจะขยับขยายควรจะกระทำให้พอเหมาะพอสม เพราะว่าคนเราก็มากขึ้นแล้วเนาะถิ่นที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นต้องขยับขยายให้เป็นที่ทำมาหากินให้เป็นที่เป็นในทางดี จิตที่ดีจิตที่สูงเรียกว่าจิตเทวดา ความคิดที่ดีที่สูงถูกต้องมากเรียกว่าเทวดาศักย์ใหญ่ ความคิดที่ยังเห็นว่าดีเหมือนกันแต่ยังเป็นไปเพื่อความโลภ มากกว่าเทวดาศักย์ใหญ่ก็เป็นเทวดาชั้นกลาง ความคิดที่เป็นไปด้วยความโลภมากจะเอาท่าเดียวแต่ก็ดีเหมือนกันเป็นไปในทางดี นะเหมือนกับเทวดาศักย์ต่ำก็หมายความว่ายัง พวกขี้โลภจัดๆนะ ขี้โลภจัดๆแต่ก็ดีเหมือนกันได้สิ่งนี้มาเป็นสิ่งนี้ทำสิ่งนี้มีความคิด คือมันเรื่องของความคิดเท่านั้นเป็นเรื่องของจิตเท่านั้นเห็นไปในทางดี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 เหมือนกัน คิดว่านี่สิมีที่เยอะๆเยอะๆเยอะๆเราก็จะได้ก่อสร้างเยอะๆเราจะได้ทำไร่ทำนาเยอะๆนี่ก็เป็นความคิดที่ดีแล้ว แต่แฝงไว้ในความคิดที่ดีมีที่เยอะๆเป็นของเราหรือว่าทำที่เยอะๆออกไว้มากๆจะได้ก่อสร้างจะได้ทำไร่ทำนาจะได้ปลูกสวนอะไรอะไรต่างๆนานาเป็นความคิดที่ดี แฝงไปในความคิดที่ดีคือความโลภถ้าเป็นของเราก็ดีเพราะเทวดาที่มีความคิดคิดได้ แต่จะทำหรือเปล่าบางคนหวงที่เอาไว้เนี่ยเป็นที่เยอะๆๆๆแต่ไม่ทำอะไรหรอกไม่มีกายกรรมมีแต่ความคิดมีแต่มีแต่มโน เพราะความคิดเหล่านี้แหละ ถ้าเป็นไปเพื่อโลภมากก็เป็นเทวดาต่ำถ้าเป็นไปเพื่อการสร้างสรรค์เป็นไปเพื่อความดีเป็นไปเพื่อความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลไม่ได้เป็นไปเพื่อความเห็นแก่ตัว อาจจะทำนาให้มากๆจะทำไร่ให้มากๆก็เป็นความคิดที่ดี ทำแล้วก็เอาแจกจ่ายชาวบ้านชาวเมืองเขาให้ได้มากๆโอ้ยเป็นเทวดาศักย์ใหญ่ ถ้าเราจะทำนามากๆทำไร่มากๆเสร็จแล้วจะได้เป็นของเราเราจะได้รวยลาภรวยทรัพย์มากๆเราจะได้หวงแหนไว้มากๆใส่ปี๊บใส่ตุ่มฝังดินไว้ เทวดาก็ศักย์ต่ำพระพุทธเจ้าย่อมมีทิพจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ คือหมายความว่ามีปัญญานั่นเองตาทิพย์ก็หมายถึงตาปัญญา จักษุ ทิพย์ตาทิพย์ก็คือตาปัญญาเป็นตาพุทธะสามารถหยั่งญาณหยั่งรู้ความละเอียดละออของจิตของคนคนนี้มีจิตอย่างไรก่อให้เกิดอย่างนี้คนนี้มีจิตอย่างไรผสมกันอยู่จิตเต็มไปด้วยอะไรผสมกับอะไรอยู่มีส่วนไหนมากส่วนไหนน้อยพระพุทธเจ้าย่อมรู้ชัดประเทศเทวดาชั้นสูงศักย์ใหญ่เทวดาชั้นกลางเทวดาชั้นต่ำพระพุทธเจ้ามองออกแทงทะลุดูได้รู้ทีเดียวเห็นแต่พระราชาไม่เห็นหรอก ไม่เห็นจริงๆพระราชาก็เป็นแต่เพียงว่าถูกมนุษย์พวกนี้แหละถูก คนทั้งหลายแหล่นี่แหละผู้ที่มีจิตใจดี อ่าชักจูงเป็นสังขาริกัง เป็นสสังขาริกังชักจูงว่าเอออย่างนี้สิก่อนิเวศก่ออะไรอะไรเออว่าเพิ่มที่เพิ่มทางออกไปอย่างนี้สิอ่าแล้วแต่เทวดาที่มีภูมิจิตต่ำภูมิจิตสูงขนาดไหนหรือคือคนนั่นเองมีจิตภูมิต่ำภูมิสูงแค่ไหนชักจูงให้เป็นไปพระราชาก็ทำตามอ่า พระราชาก็ถูก ชักจูงไปตามอย่างนั้นเป็นต้นนี่เป็นธรรมาธิฐานชัดๆและเป็นความจริงเพราะงั้นถ้าจะพูดกันเป็นปุคลาธิฐานอย่างนี้แล้วก็ ไม่ลงตัวเพราะพระราชาไม่รู้หรอกไม่รู้จักเทวดาหรอกเทวดามาชักชวนให้ทำอย่างงู้นทำงี้ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใคร เทวดาไม่รู้เรื่องหรอกพระราชารู้เรื่องเทวดาได้ก็ตาทิพย์ไปสิ ก็หวานนะ พระราชาไม่ได้ตาทิพย์อย่างที่ว่านี้ก็เป็นอย่างนี้แหละอ่า ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จลุกขึ้นในเวลาปัจจุสมัยแห่งราตรีปัจจุสมัยก็คือเช้า ตรัสเรียกพระอานนท์มารับสั่งว่าดูกระอานนท์ใครหนอจะสร้างเมืองในปาตลิคามที่จริงพระพุทธเจ้าน่ะรู้แล้ว แต่ทีนี้จะต้องกล่าวจะต้องพยายามออกไปเผยแพร่แต่ว่าช่วยเหลือโลกนั่นแหละ ใครหนอจะสร้างเมืองในปาตลิคามพระอานนท์ก็ทูลตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สุนีทะและวัสการะอมาตย์ผู้ใหญ่ในมคธรัฐจะสร้างเมืองปาตลิคามเพื่อป้องกันเจ้าพวกเจ้าวัชชี พระอานนท์ก็ทูลตอบ ดูกระอานนท์สุนีทะและวัสการะอมาตย์ผู้ใหญ่ในมคธรัฐ จะสร้างเมืองในปาตลิคามเพื่อป้องกันพวกเจ้าวัชชีก็เปรียบเหมือนท้าวสักกะทรงปรึกษากับพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ในที่นี้พระพุทธเจ้าก็โน้มจากบุคคลเลยเทียบกับภาวะที่เห็นเป็นจริงเลย จากบุคคล พวกนี้กำลังจะสร้างคนนี่กำลังจะสร้างวังใหญ่จะสร้างขอบเขตแว่นแคว้นป้องกันศัตรูป้องกันอะไรต่ออะไรของเรานั้นก็เหมือนกันกับท้าวสักกะคือจิตผู้เป็นใหญ่จิตราชอยู่ในตัวคนนี่แหละ ทรงปรึกษากับพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ทรงปรึกษากับทุกอาการสามสิบสองอ่า เทวราชเป็นอาการที่สามสิบสาม จิตตเทวราชหรือท้าวสักกะเป็นเทวดาองค์ที่สามสิบสามจึงเรียกว่าดาวดึงส์ ปรึกษากับเทวดาชั้นดาวดึงส์หมดในที่นี้เราได้เห็นเทวดาเป็นอันมากนับ เป็นพันๆหวงแหนที่ในปาตลิคามด้วยทิพจักษุอันบริสุทธิ์ที่จริงพระพุทธเจ้าท่านด่า ท่านด่าวันดูเนี่ยหวงแหนที่ทาง มันก็เหมือนกันกับท้าวสักกะหวงแหนที่ตรงนี้ของตัวเองนี่แหละผู้ใดหวงแหนที่เขตคามเป็นแผ่นดินก็เหมือนกัน ก็เหมือนกับท้าวสักกะเทวราช ย่อมเห็นเทวดาใหญ่ทั้งหลายแหล่ตัวเซลล์ต่างๆ ตัวกระยุ่มกระยามอยู่ในอาการสามสิบสองต่างๆตัวไอ้ธาตุในตัวของเราเนี่ย มันจะหวงแหนที่ของมัน เหมือนกัน นะนี่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเหมือนท่านเห็นเทวดาต่างๆหวงแหน เทวดานับเป็นพันๆหวงแหนอ่าในที่นี้ก็เหมือนกันเทวดานับพันหวงแหนที่ในปาตลิคาม เห็นด้วยทิพจักษุเห็นอยู่ในจิตของเขาจิตของเขาหวงแหนที่กัน นะล่วงจักษุของมนุษย์ เทวดาผู้มีศักย์ใหญ่หวงแหนที่ในส่วนใดจิตของพระราชาและพระราชมหาอมาตย์ผู้มีศักย์ใหญ่ก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในส่วนนั้น เพราะงั้นเทวดาศักย์ใหญ่ จะ ดึงพาไปในมุมใดก็ไปทำตามเทวดาศักย์ใหญ่หมู่นั้น เทวดาชั้นกลางหวงแหนที่ในส่วนใดจิตของพระราชาและพระราชมหาอำมาตย์ ชั้นกลางก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในส่วนนั้นเทวดาชั้นต่ำหวงแหนที่ในส่วนใดจิตของพระราชาและราชมหาอำมาตย์ชั้นต่ำก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในส่วนนั้น ดูกระอานนท์ที่นี้จักเป็นที่อยู่อันประเสริฐเป็นทางค้าขายเป็นนครอันเลิศ ชื่อว่าปาตริบุตรเป็นที่แก้ห่อพันธะ นครปาตลีบุตรจักมีอันตรายสามประการคือไฟน้ำหรือการยุให้แตกพวก เพราะฉะนั้นสิ่งใดตั้งดงตั้งลงแล้วเป็นสิ่งที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเรียกว่าปะทะปะทะปฐวี ปะ ตัวนี้หมายความว่าเป็นประธานนี่เองเป็นตัวใหญ่ตัวแน่นปะเติมน้ำหน้าตัวไหนนี่สำคัญมาก ทะ คือตัวตั้งลงทะตัวนี้ตั้งอยู่ปะทะวีธาตุ ปะทะพีเนี่ยปะทวีเนี่ยปะทะพะปะทะวะ วะตัวนี้หมายความว่าใหญ่ หมายความว่ากึกก้อง เป็นไปด้วยความใหญ่ด้วยความกว้างในความกึกก้อง ปฐวีหรือปฐวีที่เรามาแปลว่าดินจึงคือความรวมกลุ่มรวมหมู่ตั้งอยู่อย่างแน่นแฟ้นเกาะกันอยู่อย่างแน่นอย่างหนาอย่างนาน ยิ่งนานเท่าใดก็เป็นธาตุดินที่หนามั่นคงเท่านั้นเพราะฉะนั้นอะไรจะมาทำอันตรายได้ คือไฟน้ำ หรือการยุให้แตกพวก ถ้าเป็นคนที่เกาะกันเป็นกลุ่ม เป็นปฐวีธาตุเป็นกลุ่มคน ที่แน่น ก็จะถูกการยุให้แตกพวกเป็นภัยถ้าเป็นดินเป็นน้ำก็จะถูกไฟเอ้ยถ้าเป็นดิน เป็นเกาะกลุ่มเป็นธาตุดินที่เรียกว่าเป็นธาตุอันอื่นที่ไม่ใช่กลุ่มคนก็จะถูกไฟและถูกน้ำเป็นสิ่งทำลาย ถูกไฟถูกน้ำเป็นสิ่งทำลายได้ง่าย เอาน้ำมาเทเอาน้ำมาลาดประเดี๋ยวก็ค่อยละลายเอาน้ำมาฉีดเอาน้ำมาละเลงออกธาตุน้ำธาตุที่ดันไหวไปด้วยมวล เคลื่อนไหวไปด้วยมวลละเอียด อ่ามวลหยาบไม่ใช่มวลละเอียด มวลหยาบน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ด้วยมวลหยาบ ถ้าสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ด้วยมวลละเอียดก็คือลม อ่าเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ด้วยมวลละเอียด อ่ามันมีฤทธิ์ เหมือนกัน แต่ฤทธิ์ถ้าให้มันพุ่งด้วยกำลังอำนาจความพุ่งที่เร็วเท่ากันแล้วน้ำมันแรงกว่าแยะเพราะมันมีมวลหนากว่าใหญ่กว่า มันจะทำให้ทำลายได้เร็วกว่าหรือไม่เช่นนั้นก็คืออำนาจของอุณหะ คือไฟ จะสามารถทำลายถ้า เป็นสิ่งที่ ร้อนเป็นสิ่งที่แรงเป็นสิ่งที่ กล้าก็ทำให้ทำลายแตกสลายไปได้ทีเดียว อัดแน่นเข้า เป็นการเกาะกลุ่มเป็นธาตุเย็น แน่นแน่นแน่นเขาจนกระทั่งแน่นจนกระทั่งไม่มีที่จะไปก็สลายได้เหมือนกันระเบิดเลย นั่นลักษณะการมาทำระเบิดก็คือให้อัดแน่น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 จนกระทั่งข้างในไม่มีที่อยู่แล้ว พลังงานในข้างในมันจนกระทั่งมันไม่มีที่ดันออกมันก็ดันออกพร้อมกันปึ้งเลยระเบิด นั่นคือสภาวะตีกลับ ท่านก็ทำนายเอาไว้ว่าต่อไปที่ตรงนี้แหละเมื่อเวลาเทวดาคือจิตสูงจิตที่เห็นว่าตรงนี้ควรตรงนี้ควรตรงนี้ควรอะไรอะไรแล้วก็ขยายออกต่างคนต่างทำไปในทางดีที่ตรงนี้ก็จะ กว้างขวางไกล อ่าเป็นที่เจริญเจริญไปในทางค้าขายมีเข้ามีของมีพันธะ พันธะพันธะนี่คือครุพันธ์ต่างๆมีพันธะต่างๆมีการ โยงใยกันต่อ พันธะตัวพอสำเภา พันธะตัวนี้มัน มีความหมายไปในทางยังไม่โตใหญ่นักมันเป็นพันธะภาษา ตัวโต คือพอสำเภาไม่หันอากาศนอนเนนทอนมนโท มันก็เหมือนกันกับพันธะ ในทาง อีกอย่างหนึ่งเป็นตัวตนชัดก็คือพอสำเภาไม่หันอากาศนอนหนูทอธงสระอะเอ้ยนั่นแหละตัวธงสระอะ พันธะแบบนั้นก็เป็นการเกี่ยวข้องที่ชัด ถ้าพันธะแบบนี้ก็เป็นการเกี่ยวข้องอย่างละเอียดอยู่